ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ใหม่ชวนคุยค่ะ วันนี้เรามาเจอกันวันหยุดเนาะ ทำตัวสบายๆชิวๆ เพื่อนรู้ไหม ทำไมเงินมันฝืด เงินไม่ค่อยเข้า สังเกตดูตัวเองไหม โดยเฉพาะหน้า ดูหน้าตัวเอง ถ้าหน้าเราดำ ไม่มีสง่าราศี เครียด ความเครียดอะ มันก็จะแสดงออกทางสีหน้าสีตาเนาะ หน้าตามันจะเครียด จะดำ จะหมอง ไม่มีสง่าราศี เหมือนโดนของเขมร <laughs> นั่นแหละ ดูหน้าก็รู้แล้วว่าคนนี้มีเงินหรือเปล่า เงินมันจะฝืดสะดุดเลยไม่เข้าหรอก เพราะเงินก็ไม่รู้ว่าอยู่กับผีหรือคนเนี่ย <laughs> หน้าดำคร่ำเครียด ทุกข์ มันมีแต่พลังงานลบมาในตัวเราอะ คิดแต่เรื่องค่าบ้าน ค่ารถ ค่าน้ำค่าไฟ เป็นหนี้เป็นสินเขา ค้าขายหรือตกงาน ค้าขายก็ไม่มีลูกค้าอย่างเงี้ย ทำงานก็ตกงาน มันมีแต่แย่ มีแต่เรื่อง มีแต่ปัญหา ทำให้เราเครียด เราคิด แล้วก็มันก็ออกทางหน้าอะไรเงี้ย หน้าตาดำ ขอบตาเป็นหมีแพนด้าเลย <laughs> มีแต่พลังงานลบ แล้วเงินที่ไหนมันจะเข้าอ่ะ เราไม่มีแรงดึงดูดอ่ะ ตัวอะไรวะ เปลี่ยนใหม่นะ มีปัญหาก็จริงเก็บไว้ข้างใน ยิ้มเข้าไว้ ยิ้ม ยิ้มสู้ คิดว่าเข้ามาเลย อะไรก็ต่างปัญหาต่างๆ ปัญหาที่จะเข้ามา เราสามารถแก้ไขได้ทุกอย่าง เข้ามาเลย <laughs> รับได้ รับได้หมดทุกอย่าง ไม่กลัว <laughs> ยิ้มเข้าไว้ ทำหน้าตาให้แจ่มใสเบิกบานเข้าไว้ มีออร่า ทุกอย่างมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดี มันแก้ได้ทุกอย่าง ถ้าเราคิดว่ามันแก้ได้ มันต้องแก้ได้ ปากมันต้องประกาศสิทธิ์ พูดจริงทำจริง เดี๋ยวมันจะมีปาฏิหาริย์เองมาช่วยเหลือเราอะถ้าเราคิดว่ามันต้องแก้ได้ มันไม่มีอะไรเป็นอนิจจัง มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหม มันไม่มีอะไรอยู่ที่เดิม หยุดอยู่ที่เดิมหรอก มันต้องเปลี่ยน มันมีกลางวัน มันต้องมีกลางคืน มันจะมีตลอดแต่กลางวันทั้งวัน ไม่มีกลางคืนให้เราได้นอนได้พักมันไม่มี เนี่ยเราต้องคิดอย่างนี้นะ ถ้าเราคิดบวกอะ เดี๋ยวมันก็จะมีปาฏิหาริย์ มีคนมาช่วยเหลือเรา หรือเราจะมีสมองที่คิดจะแก้ไข 1 2 3 4 ไปหาใครดีช่วยเหลือเราแก้ไขปัญหาให้เราได้อะไรเงี้ย มันจะมีวิธีมีทางออกอะ มึงจะไปจมปักโหอยู่กับเรื่องเก่าๆ เรื่องเดิมๆซ้ำซาก ความทุกข์ความเศร้าหมกตัวอยู่แต่ในห้อง ไม่เสนอหน้า ไม่โผล่หน้าออกไปหาคนอื่นเลยอะ มันจะแก้ปัญหาได้ไงใช่ไหมมันก็เพิ่มแต่ พลังงานลบอะ หน้ายังก็ผีดำปึ๊ดดำปืด <laughs> เงินบอกไม่รู้อยู่กับผีกับคนไปแล้ว <laughs> ไม่เอานะคะ เปลี่ยนใหม่ ทางออกมีเยอะแยะมากมายเราอย่าไป เครียดอย่าไปคิดมาก เราคิดว่าเป็นเหมือนกันทั้งโลกไม่ใช่เราคนเดียว คนอื่นยิ่งกว่าเราเยอะแยะ สนใจอะไร เนี่ยอย่างเราเนี่ยเป็นคนไม่คิดมากนะคิดเหมือนกันปัญหาเยอะเหมือนกันนั่นแหละ แต่เราไม่คิดไงคิดแป๊บเดียว แล้วเราก็ช่างมึงช่างมันช่างแม่งเดี๋ยวมันก็แก้ได้มันก็แก้ได้จริงๆอ่ะ มันมาแบบปาฏิหาริย์เลยอ่ะ ไม่คิดว่าจะมีคนมาช่วย มันก็มีเข้ามา ทั้งๆที่เราไม่ได้คาดหวังอะไรนะ อย่างนั่งๆอยู่เนี่ยมีคนซื้อหมูมาให้เอาข้าวมาให้อะไรเงี้ยเราก็แปลกว่ะ <laughs> เขาซื้อมาให้กินเนี่ยมันก็แปลกเหมือนกันนะ จะไปตลาดนัดแต่ไม่ต้องไปแล้วเดี๋ยวมีคนเอามาให้หมู 1 กิโลมีผักมีมาให้พร้อมอ่ะอ้าวมันแปลกวะล่ะ <laughs> เนี่ยยกตัวอย่างตัวเอง แต่เราต้องยิ้มเข้าไว้ ถ้ามีพลังบวกไงยิ้ม <laughs> เดี๋ยวมันมีพลังงานบวกพลังงานดีอ่ะ เดี๋ยวเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ยเขาก็จะช่วยเราแหละ อย่าไปทำหน้าตาโอ้โห บอกบุญไม่รับ ใครเข้าใกล้ไม่ได้ฟึดฟัดมันก็หมาบ้าอย่างเงี้ยไม่เอานะ ชีวิตเราก็มันก็มืดไม่มีทางออก มันยิ่งจะแย่ไปกันใหญ่ เปลี่ยนใหม่นะคะนี่แหละ พลังงานบวกคือพลังงานดึงดูดเงินเข้ามา ดูดทรัพย์เรียกทรัพย์ เรียกโชคลาภ รถผ่าน บ้านอยู่ใกล้ถนนไง มันไม่มีห้องแอร์ห้องอะไรนะปิดเสียงไม่มีหรอก ธรรมชาติ ทำหน้าให้สวยงามเนาะ โอเคไหมคะตัวช่วย มีนะตัวช่วย หน้าขาวสว่างกระจ่างใส นี่แหละเราต้องเปลี่ยนความคิดอย่าไปคิดลบคิดบวกเข้าไว้ บวกบวกบวก บวกในด้านดี เดี๋ยวปัญหาทุกอย่างมันก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีโอเค จบ <laughs> เป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะเราก็มีความทุกข์เหมือนกันทุกคนแหละแต่เราจะมีวิธีขจัดมันออกไปได้ยังไงนี่เนี่ยเราต้องมีทักษะมีไอเดีย มีวิธีปรับวิธีเปลี่ยน เพื่อให้เราอยู่รอดไปได้ เป็นกำลังใจให้นะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ได้นะคะ ติชมได้ทุกอย่างเราเปิดกว้าง คนใหม่มือใหม่ เราก็งี้แหละลองผิดลองถูกไปเนาะเราคนใหม่ เพิ่งเปิดเฟซเปิด ไม่ใช่เปิดเฟซ เพิ่งทำช่องอะ ทำช่องดู YouTube เล่น TikTok เราก็ยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่หรอกแต่เราจะพยายาม เรามีความมุ่งมั่น <laughs> ฝากด้วยนะคะเพื่อนใหม่ชวนคุยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย